สวัสดีครับผมเซลล์ฟอร์ดครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับผมบอยนะครับนำรถยนต์ Ford Everest ตัวสปอร์ตมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะครับ170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะครับราคาขายอยู่ที่ 1,464,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถที่ซื้อแพ็กเกจเสริมนะครับเพิ่มเข้าได้นะครับ ก็เดี๋ยวบอยพามาชมนะครับว่าคันนี้นะครับมีความ แตกต่างหรือว่ามีความพิเศษยังไงนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับด้านหน้าเนี่ยจะมีอะคริลิกนะครับ ตรงฝากระโปรงคำว่าเอเวอเรสต์นะครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับก็มี ขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็ตรงไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้า LED นะครับ พร้อมกับไฟวิ่งกลางวันตัว C นะครับตัวใหญ่แบบนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับ4จุดนะครับ ตัว Everest นะครับจะได้ล้อแม็กนะครับขนาด 20 นิ้วนะครับไซส์ก็อยู่ที่ 255/55 R20 นะครับแม็กก็จะเป็นแม็กสีดำนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ต นะครับ ตัว กระจกนะครับก็จะเป็นกระจกสีดำนะครับพร้อมกับไฟ LED นะครับตรงกระจกนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ด้านข้างนะครับเขียนว่าเทอร์โบนะครับเป็นสีดำเงานะครับตรงแก้มก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ นี่ครับกระจกก็จะเป็นสีดำเงานะครับพร้อมไฟ เลี้ยว ตรงกระจกแบบ LED นะครับเมื่อเปิดก็ทำเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สปอร์ตนะครับ มาในข้างขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ จะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็น LED นะครับ ก็ดูล้ำสมัยขึ้นนะครับผม ก็จะมี กล้องถอยหลังแล้วก็ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ตรงฝากระโปรงก็จะมีคำว่าสปอร์ต นะครับ กล้องก็จะฝังอยู่ตรงท้าย ด้านล่างที่เขียนคำว่าเอเวอเรสต์นะครับนะฮะ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะแถว3จะพับแบบแมนนวลนะครับ เดี๋ยวบอยพามาชม ด้านในรถนะครับแบบแถว2นะครับ ตรงคอนโซล หลังเนี่ยจะมีตัวปรับพัดลมนะครับแล้วก็ช่องเสียบ USB Type C แล้วก็ USB 1 ช่องนะครับ เบาะจะเป็น เบาะหนังนะครับสีดำ แผงข้างประตูด้านหลังนะครับมือเปิดจะถูกซ่อนไว้แล้วนะครับ อยู่ด้านในแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหน้านะครับ แผงข้างก็จะมีตัวปรับกระจกนะครับปรับกระจก มองข้างนะครับแล้วก็ ตัวด้านข้างเนี่ยก็จะมีเล่นลูกลายนิดหน่อยนะครับเบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำปรับคำว่าสปอร์ตนะครับเป็นเบาะไฟฟ้า8ทิศทางคู่หน้านะครับ แล้วก็มี push start นะครับ <coughs> พวงมาลัยพร้อม multifunction นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ8นิ้วนะครับแล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยเป็นหน้าจอ10นิ้วนะครับ ซิงค์4ตัวนี้ก็แอร์แยกซ้ายขวานะครับยังมีโทรฉุกเฉินให้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ใช้ได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับระบบโหมดการขับขี่ก็จะมี4โหมดนะครับ Wireless Charge ก็มีให้นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงพร้อมกับช่องเสียบ USB ด้วยนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับสอบถามแคมเปญหรือโปรโมชั่นนะครับก็สามารถที่จะ โทรติดต่อบอยเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ0863232518ถ้ารถ ตัวจริงลงโชว์รูมนะครับเดี๋ยวบอยรีวิวแบบละเอียดให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ วันนี้ ถ้าลูกค้านะครับอยากทราบข้อมูลก่อนนะครับว่ารุ่นสปอร์ตกับรุ่นไทเทเนียมมีความแตกต่างกันยังไงหรือว่าแพ็กเกจเสริมนั้น มีอะไรบ้างเดี๋ยวบอยจะ แจ้งให้ลูกค้าทราบกันอีกทีนะครับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ